เพราะสุขภาพที่ดีคือพื้นฐานของชีวิตที่มีความสุข พบกับมิติสุขภาพ รู้ทันสุขภาพแบบบูรณาการ รายการที่จะพาคุณเปิดมุมมองใหม่ของการดูแลสุขภาพด้วยองค์ความรู้ทางการแพทย์ ผสมผสานกับภูมิปัญญาไทย และธรรมชาติบำบัด รู้เท่าทัน เข้าใจสุขภาพในทุกมิติ ผ่านคำแนะนำและเทคนิคที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อสร้างสมดุลให้กับกายและใจ พร้อมอัปเดตแนวโน้มสุขภาพใหม่ๆ และเคล็ดลับที่เหมาะสมกับทุกช่วงวัย ดำเนินรายการโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วัชระ ดำจุติ ผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์บูรณาการ มาร่วมสร้างความเข้าใจและรู้เท่าทันสุขภาพแบบบูรณาการได้ ในมิติสุขภาพ รู้ทันสุขภาพแบบบูรณาการ ทุกวันจันทร์ เวลา 10:30 น.ถึง 11 น.ทางวิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ เข้าสู่รายการมิติสุขภาพรู้ทันสุขภาพแบบบูรณาการ รายการที่จะพาคุณเปิดมุมมองใหม่ของการดูแลสุขภาพด้วยองค์ความรู้ทางการแพทย์ ผสมผสานกับภูมิปัญญาไทยและธรรมชาติบำบัดครับ พบกันทุกวันจันทร์เวลา 10:30 น.ถึง 11 น.ทาง FM 89.5 MHz Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตสำหรับรายการมิติสุขภาพวันนี้ครับดำเนินรายการโดยคณะการแพทย์บูรณาการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีร่วมกับวิทยุราชมงคลธัญบุรีสำหรับสัปดาห์นี้ครับพบกับผมครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วัชระดำจุติและแขกรับเชิญของเราครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เภสัชกรหญิงเอมออนน้ำหอมจันทร์จากคณะการแพทย์บูรณาการวันนี้เรามาเปิดมุมมองของการดูแลสุขภาพกันในเรื่องไข้หวัดกับหน้าฝนทำไมป่วยง่ายจัง
ค่ะ
สวัสดีครับพี่เปรม
สวัสดีค่ะอาจารย์น้อง
เจอกันอีกแล้วอีกหนึ่งสัปดาห์กับพี่เปรม
<laughs> ค่ะ
นะครับพี่เปรมครับหน้าฝนมาทีไรป่วยทุกรอบเลยทำไมไข้หวัดต้องมากับหน้าฝนซะทุกทีเลยฮะ
ค่ะ อืม ค่ะก็มีหลายปัจจัยนะคะอย่างแรกก็คืออุณหภูมิอะค่ะสังเกตไหมคะเช้านี่แดดเปรี้ยงเลยพอสักพักหนึ่งไม่ถึง2นาทีเปลี่ยนเป็นฟ้าครึ้มฝนตกอุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็วเพราะว่าอุณหภูมิมันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแล้วร่างกายเราอะค่ะไม่สามารถปรับทันแล้วอย่างที่สองก็คือพอฝนตกใช่ไหมคะประเทศไทยก็อยู่ในแถบร้อนชื้นด้วยทำให้ความชื้นเนี่ยค่ะทำให้เชื้อไวรัสเขาสามารถ
ฟ้าครึ้มมาแล้ว
อยู่ในอากาศได้นานกว่าในช่วงฤดูอื่น
อาพอมีละอองน้ำฟุ้งอยู่ในอากาศ
ๆช่วยทำให้เขามีอายุอยู่ในอากาศได้นานขึ้น คนเราก็เลยมีโอกาสที่จะติดเชื้อไวรัสได้ง่ายขึ้นค่ะ
จากการรับเชื้อไวรัสที่ละอองลอยอยู่ในอากาศ
ถูกต้องค่ะเรา
ซึ่ง เราสามารถรับได้ทางหลายช่องทางด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
หายใจเข้าไปแป๊บเดียวติดเรียบร้อยเลย
บางทีเดินผ่านคนไอจามใช่ไหมคะ อยู่ในที่ที่แออัดเยอะๆ หรือเราเปียกฝน แล้วเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนทำตัวให้แห้งได้เร็วอะค่ะ
อื
อาจจะเดินทางอยู่ข้างนอกก็ยิ่งทำให้อุณหภูมิร่างกายลดลง
ม
ไม่สามารถที่จะปรับได้ทัน ก็เลยมีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ง่ายกว่าในช่วงฤดูอื่น
ได้ง่ายกว่าช่วงฤดูอื่นๆฤดูร้อนฤดูหนาวอาจจะ
ค่ะ อืม
ไม่หนักเท่ากับช่วงฤดูฝนแต่ไม่ได้หมายความว่าฤดูอื่นจะไม่เป็นนะ
ใช่ อ่ะ ฤดูอื่นก็เป็นได
เป็น้ได้เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในช่วงฤดูฝนเป็นพิเศษใช่ไหมฮะสำหรับการเป็นโรคไข้หวัดทีนี้พอพูดถึงไข้หวัดไข้หวัดบางคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าไข้หวัดใหญ่
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ไข้หวัดธรรมดากับไข้หวัดใหญ่มันมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างครับ
แตกต่างกันค่ะถ้าไข้หวัดใหญ่อะค่ะอาการที่เป็นจะรุนแรงค่ะแล้วโอกาสที่จะเกิดโรคแทรกซ้อนก็จะมากกว่าระยะเวลาที่ใช้ในการรักษาก็จะมากกว่าค่ะอย่างเช่นสังเกตตัวเองง่ายๆถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่อะค่ะอุณคือเราจะมีไข้สูงมากภายใน3วันนะคะแล้วก็จะรู้สึกปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวมากกว่าปกติรวมถึงรู้สึกกลืนอาหารลำบากไม่อยากอาหารหายใจลำบากอะค่ะอันเนี้ยแต่ถ้าเป็นไข้หวัดธรรมดาค่ะไข้ก็จะไม่ได้สูงมากปวดเมื่อยตัวก็จะน้อยกว่า
อืมก็เป็นความแตกต่างกันระหว่างไข้หวัดและไข้หวัดใหญ่
ไข้หวัดใหญ่ค่ะ
ทีนี้ถ้าอยากรู้ว่าตัวเองเป็นไข้หวัดไข้หวัดใหญ่สมัยนี้เนาะก็มีชุดตรวจ
ค่ะ
หาซื้อได้เหมือนกัน
ใช่
ไข้หวัดใหญ่ก็แบ่งเป็นสายพันธุ์ใช่ไหมครับซึ่งเราอาจจะติดเชื้อซ้ำๆได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะก็ต้องระมัดระวัง
ต้องระมัดระวังจริงๆทางที่ดีที่สุดก็คือพยายามดูแลร่างกายของเราอะค่ะให้แข็งแรงเพราะว่าถ้าเราแข็งแรงปุ๊บ แข็งแรงก็หมายความว่าทานอาหารให้ครบ5หมู่ออกกำลังกาย5ออะค่ะ
5 อ 1อาหาร
อา อาหารอาหารต้องดีถูกหลักโภชนาการ5หมู่อากาศอยู่ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทอากาศบริสุทธิ์แต่ปัจจุบันนี้ก็อาจจะต้องหายากหน่อยเนาะ
ครับ หายากหน่อยเนาะ เออ PM 2.5เยอะมาก
<laughs> ใช่บางประเทศต้องซื้ออากาศแล้วเนาะ
ใช่เพราะว่าอันนี้ก็เป็นปัญหาสำคัญบ้านเราเหมือนกันเนาะในเรื่องของ
อืม
PM 2.5 บางครั้งมันไม่ได้เกิดขึ้นในพื้นที่เราแต่เรามีลมเรามีอากาศที่พัดพาตัว PM 2.5 มาจากพื้นที่บริเวณอื่นๆ
ใช่ค่ะ
บางทีบางคนบอกว่าเอ๊ะบ้านเราก็เผาป่าน้อยลงแล้วเนาะทำไม
อืม
PM ยังเยอะอยู่บางครั้งรอบๆบ้านเราเนาะ
อืม เขาก็ยังทำ
เขาอาจจะยังเผากันอยู่อย่างเงี้ยลมพัดมาจากที่อื่น PM ก็มาตกที่เราอ่ะ1 อาหาร2อากาศ3 ครับ
ก็มาด้วยใช่ ค่ะ การขับถ่ายค่ะอุจจาระ
อา อุจจาระการขับถ่าย
ค่ะ
มีออกกำลังกายใช่ไหม
ออกกำลังกายอันนี้สำคัญที่สุดจริงๆสำหรับตัวเองแล้วการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะการออกกำลังกายเราได้ทั้งหมดเลยค่ะได้ทั้งระบบหายใจกล้ามเนื้อเมื่อกล้ามเนื้อเราแข็งแรงทำให้ผิวพรรณเราดูอ่อนกว่าวัยด้วยแล้วกระดูกเรามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงรองรับโอกาสที่จะปวดจะเมื่อยก็น้อยกว่าค่ะ
ก็จะน้อยลงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ อืม
ถึงแม้ว่าเราจะเป็นไข้หวัดหรือว่าเรายังไม่เป็นแหละไข้หวัดใหญ่ในช่วงเนี้ยเราก็ต้องดูแลร่างกายให้แข็งแรงเอาไว้ก่อน
อืม ดูแลตัวเองไว้
<coughs> นะครับเป็นการเสริมภูมิคุ้มกันสำหรับการป้องกันการเป็นหวัดในช่วงหน้าฝนนี้เป็นหวัดแล้วดูแลตัวเองยังไง
ค่ะ ถ้าเป็นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ก็ถ้าเราอยู่ในช่วงที่มีความเครียดมากๆมีโรคประจำตัวที่มีอาการกำเริบอะค่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลสูงขึ้นไขมันสูงหรือว่ารู้สึกว่าร่างกายวีคอ่อนแอมากๆอะค่ะแนะนำให้ไปพบแพทย์พบแพทย์ใช้เวลาหน่อยแต่ว่าเราก็จะรู้สึกถ้าเกิดมีอะไรที่ฉุกเฉินคุณหมอก็จะได้ให้เราแอดมิดได้ อย่าเพิ่งชะล่าใจอะค่ะ เมื่อพบแพทย์เสร็จแล้วเขาก็จะให้ยาแล้วก็แนะนำเราก็จะได้พักผ่อนด้วยอะค่ะ
อืมเพราะว่า
เพราะว่า เพราะว่าถ้าเกิดมีภาวะเสี่ยงแล้วถ้าเราไม่พบแพทย์รักษาตัวเองซื้อยาทานเองอะค่ะเราก็ไม่รู้ว่า ยาที่ทานนะคะกับระยะเวลาที่ทานยาเนี่ยมันเหมาะสมหรือเปล่าแนะนำให้พบแพทย์ก่อนถ้าเรามีอายุเยอะแล้วก็มีโรคแทรกซ้อนอื่นๆร่วมด้วยค่ะ
อืม อืม อย่าเพิ่งวินิจฉัยตัวเอง
ใช่ค่ะอืม
ใช่ไหมหรือว่าใช้ชุดตรวจแล้วเอาวินิจฉัยตัวเองจะไปซื้อยาบางครั้งเราอาจจะมีอาการแทรกซ้อนอื่นๆ
ใช
นะครับหรือบางคนอาจจะบอกว่าซื้อชุดตรวจมาตรวจแล้วไข้หวัดใหญ่ก็ไม่ขึ้นสงสัยจะเป็นไข้หวัดปกติแต่บ้านเราไม่ใช่นะเมืองร้อนเนาะไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออก
่ อืม มีสาเหตุ
ชิคุนกุนย่ายิ่งช่วงหน้าฝนมีหลายสาเหตุเลยอันเนี้ยต้องระมัดระวัง
ใช่
ใช่ไหมครับตรวจเองวินิจฉัยเองไม่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ เออหรือว่าอย่าไปคุยกับเพื่อนข้างบ้านเนอะแล้วก็ช่วยกันวินิจฉัยไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ ไม่ได้ search Google
สลับเวลาหน่อย
เดี๋ยวนี้ถาม AI
เออถาม AI เดี๋ยวจะกลายไปเป็นโรคอื่นแทน
โรคอื่นแทนใช่ไหม <laughs> อันนี้ต้องระมัดระวังนะเพราะฉะนั้น
อย่าคุยกับ AI บ่อย
ใช่แบบว่าบางคนอาจจะแบบเอ๊ะไม่สบายไม่อยากไปโรงพยาบาลเลย search หาข้อมูลค้นคว้าหาข้อมูลด้วยตัวเอง
อืม ค่ะ
แต่บางครั้งครับมันอาจจะต้องใช้ผล
ไม่ถูก
ทางห้องปฏิบัติการช่วยด้วยอันเนี้ยก็ต้องระมัดระวังเพื่อไม่ให้ผิดโรคนะครับหากมีอาการก็ควรไปพบแพทย์
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดยังไม่มีอาการครับควรเสริมภูมิคุ้มกันทีนี้มาพูดถึงอาหารกันบ้างดีกว่ากินอาหารนอกเหนือจากการรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ตามปกติแล้วเพียงพอดื่มน้ำให้เพียงพอแล้ว
ค่ะ อืม
เราสามารถรับประทานพืชสมุนไพรอะไรได้บ้างครับในการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย
อืม ค่ะใช้อาหารให้เป็นยาใช่ไหมคะ ดีเลยค่ะคือจริงๆแล้วอะค่ะถ้าเกิดเราสามารถเลือกบริโภคหรือว่าดูแลสละเวลาสักหน่อยหนึ่งวันอาทิตย์วันหยุดก็ได้เนอะออกไปช้อปปิ้งซื้ออาหารมาทำเองอะค่ะอาหารนะคะสามารถ ใช้ เป็นยาได้เนอะโดยที่เราไม่ต้องเจ็บป่วยแล้วก็ไปใช้ยา ก็จะมีทั้งผักผลไม้ถ้าเลือกเองอะค่ะพยายามกลับสู่ธรรมชาติหรือกินอาหารที่ใกล้เคียงธรรมชาติให้ได้มากที่สุดนะคะปัจจุบันนี้เขาก็จะมีตลาดที่เป็นออร์แกนิกใช่ไหมคะเป็นพืชผักอินทรีย์อะค่ะถ้าเราสามารถเข้าถึงพืชผักอินทรีย์เหล่านี้ได้แนะนำนะคะเพราะว่าการที่เรา ซื้อตามตลาดเราอาจจะได้รับสารพิษตกค้างยาฆ่าแมลงตกค้าง และอย่างที่สองก็คือกินอาหารให้หลากหลายค่ะไม่ใช่ว่าเราชอบกินแตงโมแล้วเราก็กินแตงโมทุกวันเลยอะค่ะอันเนี้ยไม่มันเป็นการได้รับสารอาหารเดิมๆซ้ำๆแล้วเราก็จะได้รับสารพิษ เดิมๆซ้ำๆใช่ค่ะวันนี้กินแตงโมพรุ่งนี้กินน้อยหน่าวันหนึ่งกินฝรั่งชมพู่เปลี่ยนไปให้หลากหลายค่ะ
เดิมๆซ้ำๆ
ไม่ใช่ห้าหมู่อย่างเดียวต้องหลากหลายด้วย
ต้องมีความหลากหลายด้วย
ใช่ค่ะแล้วถ้าบ้านพอจะมีพื้นที่แนะนำให้ปลูกเองเนาะ
ปลูกเองอันนี้ มั่นใจนิดนึง
ใช่
นะว่าจะปลอดภัยเพราะว่าไม่ได้ใช้สารฆ่าแมลงนะครับแล้วก็ช่วย
ค่ะอืม
ลดภาวะการได้รับพิษจากสารยาฆ่าแมลงเหล่านั้นไปด้วย
ใช่ค่ะแล้วถ้าเป็นไปได้ประกอบอาหารทำอาหารแล้วก็ทำอาหารกินเองอะค่ะ
อา
เพราะว่าการที่เราทำอาหารกินเองอะค่ะเราสามารถปรุงตามรสที่เราชอบได้เนาะบางคนชอบกินเผ็ดมากเปรี้ยวมากเราก็สามารถปรุงได้แล้วผงชูรสนะคะจริงๆอะใส่ในปริมาณที่พอเหมาะได้นะคะสักนิดนึงครึ่งช้อนชาเพื่อปรุงรสให้อูมามิขึ้น
ปรุงรสให้อร่อยอืม
จริงๆถ้าเกิดเรากินในปริมาณที่น้อยๆอะค่ะก็ไม่ได้มีผลทำให้ผมร่วงผื่นแพ้อะไรรุนแรงนอกจากซะว่าปรุงรสหนึ่งทัพพีอย่างเงี้ย
อ๋ออันนั้นก็น่าจะเยอะเกินไปผมร่วง <chuckles>
อันนั้นก็เกินไป ใช่ค่ะสละเวลาดูแลตัวเองในเรื่องอาหารการกินนิดนึงค่ะแล้วก็อีกอันนึง ถ้าพูดถึงอาหารนี่คือก็ จะยาวหน่อยนะคะก็พวกอาหารที่ผ่านกระบวนการนะคะหมูยอไส้กรอกอีสานกุนเชียง
อา Processed food
พยายามหลีกเลี่ยง
เพราะว่า
เพราะว่าพวกเนี้ยเขาผ่านกระบวนการในการหมักอะค่ะเขาจะใส่ทั้งเกลือทั้งดินประสิวเพื่อยืดอายุของอาหาร ถ้าเกิดเราบริโภคบ่อยๆอะค่ะทีเนี้ยมันก็จะเกิดการสะสมตับเราก็ทำงานหนักไตเราก็ทำงานหนัก กินได้ค่ะแต่ว่ากินสักสัปดาห์ละครั้งก็พอ พยายามเลือกกินจากไข่ไก่สดเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อวัว
อาที่ปรุงเองหรือปรุงสดใหม่
ที่ปรุงเอง ดีที่สุด
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดไปซื้อตามตลาดอันนี้ก็ไม่แนะนำเนาะแบบตลาดนัดแบบที่ไม่รู้ที่มาที่ไป
อืม
อันนี้อาหารพวกเนี้ยก็ต้องพึงระมัดระวังเพราะอาจมีสารปนเปื้อนต่างๆด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ อืม
ก็
ค่ะ
เป็นการดูแลเนาะสำหรับตัวเรานะครับทางด้านอาหารเดี๋ยวนี้ก็มี
อา
trend เนาะเรื่องของการกินอาหารให้เป็นยา
ใช่
ใช่ไหมเป็นเขาเรียกว่าโภชนะบำบัด
ค่ะ อืม
อันเนี้ยน่าสนใจเนาะมีความสำคัญต่อการดูแลสุขภาพเราในช่วงนี้ยังไงบ้างครับพี่เปรม
ค่ะก็ถ้าเกิดเคยลอง search เล่นๆใช่ไหมคะเขาก็จะมีบางเจ้าที่เขาทำอาหาร เช้ากลางวันเย็นให้เป็นคอร์สอะค่ะอันนั้นคอร์สละหลักหมื่นแต่จริงๆอะค่ะเราแค่ลองดูสูตรเขาก็ได้ข้าวอย่างเงี้ยค่ะอย่ากินข้าวขัดขาวได้ไหมกินเป็นข้าวกล้องข้าวซ้อมมือแทนได้ไหมคะ
อืม บางคนบอกว่ากินไม่ได้แข็งมากลองเริ่มจากการผสมกันก่อน
อ่าผสมก่อน
ผสมก่อนแล้วค่อยปรับสัดส่วนไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าอย่างต่างประเทศอะค่ะเขาก็จะหุงข้าวหม้อหนึ่งอะค่ะเขาจะใส่ธัญพืชเข้าไปด้วยใส่ลูกเดือยใส่เม็ดบัวใส่ถั่วแดงถั่วเขียวถั่วนานาชนิดเข้าไปในนั้นนะคะทำให้จริงๆแล้วแค่เขากินข้าวเขาหนึ่งทัพพีเขาก็สามารถได้รับโปรตีนครบถ้วน
อืม ได้ทั้งโปรตีนวิตามินแร่ธาตุต่างๆซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนสำคัญในการเอามาเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย
อืมใช่ ใช่อะค่ะ
ต้องบอกว่าเราไม่ได้เสริมภูมิคุ้มกันด้วยการกินยาอย่างเดียวหรือว่ากินวิตามินเสริมอย่างเดียวจริงๆอาหารนั่นแหละคือตัวเสริมภูมิคุ้มกันให้กับเรา
อืม สำคัญ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับนั่นก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการเสริมภูมิคุ้มกันจากอาหารโดยใช้หลักเรียกว่าหลักโภชนะบำบัด
อาหารสำคัญสุด ค่ะ
ซึ่งคุณผู้ฟังคุณผู้ชมก็อาจจะลองอันเนี้ยค้นคว้าได้นะใช้อาหารให้เป็นยาลองค้นคว้าได้ว่าเอ๊ะเราจะปรุงข้าวยังไงให้มันกลายเป็นยา
ใช้อาหารให้เป็นยาอืม เออถูกต้องค่ะจริงๆเดี๋ยวนี้ง่ายมากมีเว็บไซต์มากมายที่ให้ข้อมูลเอาไว้อะนะคะแล้วอีกอันหนึ่งที่คนไทยมักจะขาดก็คือวิตามินบีอะค่ะเพราะว่าเรานิยมกินพวกของหมักดองใช่ไหมคะปลาร้าปลาจ่อม
อ่า อร่อยเลย
<chuckles> อร่อยเลยกินกินบ่อยเหมือนกันแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเรากินบ่อยมากเกินนะคะมันจะไปแย่งแล้วก็ยับยั้งการดูดซึมวิตามินบี
ครับ อ่า
ทำให้เรารู้สึกชาปลายมือปลายเท้าเป็นปากนกกระจอกระบบ ประสาททำงานได้ไม่ดีเต็มที่อะค่ะก็พยายามหลีกเลี่ยงหน่อยกินกินได้ค่ะแต่ว่าไม่ใช่ว่ากินส้มตำปลาร้าทุกวันอย่างนี้ก็ไม่ได้อืม
กินทุกวัน ไม่ดี นอกเหนือจากขาดวิตามินบีแล้วได้โซเดียมเกินด้วย
ใช่ค่ะทีนี้ก็อ้วนฉุ
หน้าบวมทุกวันเลย
<chuckles> แล้วก็อีกนิดนึงค่ะ อ่าคนไทยมักขาดโปรตีน
โปรตีนนะครับโปรตีนนี้ก็เป็นสารอาหารสำคัญเลยตัวหนึ่งที่ร่างกายเราจำเป็นต้องใช้ในการซ่อมแซม
อืม ใช่ ซ่อมแซมตอนนี้เราไม่เติบโตแล้วเนาะ <chuckles> เราต้องซ่อมแซม
อืม ใช่ต้องเรียกว่าซ่อมแซมแต่ถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นสมัยนี้อาจจะต้องใช้ในการเสริมเพื่อการเจริญเติบโตนะครับเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อใช่ไหมแต่พอเป็นผู้สูงอายุวัยสูงขึ้นวัยกลางคนวัยทำงานแล้วอะครับกล้ามเนื้อเราได้รับความเสียหายตลอดเวลายิ่งคนที่ออกกำลังกาย
ก็เติบโตก็ต้องใช้ อืม ใช่ ทำงานใช้มาหนักแล้วเนาะ
ใช่ไหมก็ต้องกินโปรตีนเข้าไปช่วยซ่อมแซมให้กับร่างกาย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับพอเราได้อาหารสารอาหารต่างๆได้อาหาร <coughs> เรียกว่าวิตามินเสริมจากอาหารที่เรากินเข้าไปแล้วก็จะไปช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน
อ่ะ
ยิ่งช่วงนี้หน้าฝนเป็นหวัดง่ายเป็นหวัดได้บ่อย
ค่ะ
เราก็จะกินอาหารเหล่านี้ครับช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเสริมสร้างร่างกาย
ใช่ ค่ะน้ำอ่ะถ้าเราต้องเดินทางเนอะก็พกร่มพกเสื้อกันฝนนะคะถ้าเป็นไปได้อาจจะหาเสื้อผ้าถ้าเราไม่ได้เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวเนอะอาจจะหาเสื้อผ้าใส่กระเป๋าไว้เพื่อเปลี่ยนไม่ให้ตัวเองเนี่ยอยู่ภายใต้อุณหภูมิหรือความชื้นต่ำๆเป็นเวลานานๆ
อ
ค่ะแล้วก็น้ำอะค่ะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเนอะอุณหภูมิลดลงพยายามพกกระติกน้ำอุ่นนะคะใส่น้ำอุ่นติดตัวไว้แล้วก็จิบไปเรื่อยๆเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งถ้าเราดื่มน้ำอุ่นหรือดื่มน้ำให้ถึงอะค่ะอย่างน้อยวันละ2 ลิตรอะค่ะระบบไหลเวียนเลือดเราอะค่ะจะไหลเวียนดีเมื่อเลือดเราไหลเวียนดีไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆก็ดีแล้วสารคัดหลั่งอะค่ะคือในจมูกเราก็มีน้ำมูกใช่ไหมคะถ้าเกิดสมมุติเราได้รับเชื้อไวรัสเข้ามาค่ะแล้วถ้าสารหล่อลื่นสารคัดหลั่งเรามีความชุ่มชื้นนะคะเขาก็สามารถดักจับแล้วก็สั่งน้ำมูกเอาเชื้อโรคออกมาได้
อืม อา เราก็จะป่วยช้าลง
ปวดใช่
หรืออาจจะไม่ป่วยเลยก็ได้
อาจจะไม่เป็นอะไรเลยก็ได้แต่ถ้าเราไม่ วันหนึ่งทานน้ำ
ไม่พอเลย
ไม่ถึงแก้วเลยอย่างเงี้ยค่ะ
แบบเนี่ยทนเนี่ย
แห้งไปหมด
กินน้ำน้อยมาก
อืม
ไม่ดีเลย
ต้องตี
<laughs> ต้องกินน้ำให้เยอะขึ้น
จริงๆน้ำสำคัญไม่ต่างจากอาหารนะอืม
นะ อย่าขี้เกียจกินน้ำเนาะ
ก็ <coughs> ถ้าทางที่ดีอะค่ะพยายามพกกระบอกเล็กๆอ่ะ
อาพกน้ำไว้จิบระหว่างวัน
อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่าร่างกายเราจำเป็นต้องใช้น้ำใช่ไหมเพราะว่าเรามีความร้อนในร่างกายด้วย
อืม ใช่
อวัยวะต่างๆเช่นสมองอย่างเงี้ยมีส่วนประกอบสำคัญคือน้ำเลยเพราะฉะนั้น่เราก็ต้องได้รับน้ำอย่างเพียงพอ
ใช ค่ะเพราะว่าน้องทนทำงานเยอะทำงานหนัก
อืม
พอบางทีหิวน้ำเนอะแต่ว่าไม่สะดวกที่จะไปเพราะว่าต้องเดินทางต่อใช่ไหมคะต้องไปสอนไปทำกิจกรรมต่างๆก็จิบน้ำเอาถ้าเราพกไว้
<chuckles> ใช่ อาครับ ก็จิบน้ำระหว่างวัน ครับทีนี้พอป้องกันการเป็นหวัดเหล่านี้ครับหรือว่าเราไม่สบายเป็นหวัดและช่วงหน้าฝนน้ำสมุนไพรล่ะครับเราสามารถรับประทานได้ไหมครับ
ค่ะ อืม อืม ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเหมือน EP ก่อนหน้าที่แนะนำก็หลักๆเลยอะค่ะ น้ำขิงเนาะน้ำขิงอะค่ะ ก็ส่วนตัวแนะนำให้ทำเองเหมือนกันนะคะ ซื้อโดยเฉพาะที่เป็นจากเกษตรอินทรีย์อะค่ะ เดี๋ยวนี้เราสามารถเข้าถึงเราสามารถซื้อออนไลน์ได้
อืม
แล้วเขาก็จะมีใบการันตีเลยว่าเขาปลูกแบบออร์แกนิก
อาว่าเขาปลูกโดยออร์แกนิกเรียกว่าระบบเกษตรอินทรีย์หรือเกษตรปลอดภัยใช่ไหมเพื่อแบบลดภาวะการได้รับสารปนเปื้อน
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะจริงๆเกิดเป็นคนไทยมีข้อดีตรงนี้นะคะว่าเราสามารถอยากกินอะไรก็ได้กินเนาะ
อืม
ผักผลไม้แบบพรั่งพร้อม
มีทุกอย่าง
แต่บางทีเรามองข้ามเราก็ไม่สละเวลามาดูแลตรงเนี้ยค่ะไปซื้อสำเร็จรูปไปซื้อที่มันเป็น ผ่านกระบวนการแช่แข็งมาแล้ว
อืม
จริงๆเราสามารถหาสดได้น้ำขิงอะค่ะก็คือเอาฝานเฉยๆก็ได้ค่ะฝานเฉยๆแล้วก็ต้ม
อืม
แล้วก็ดื่มเป็นขิงร้อนก็ได้ อันนี้ค่ะก็ช่วยในป้องกันการติดเชื้อไวรัสกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันหรือว่ากระชายขาวกระชายดำก็ได
อาน้ำกระชายขาวน้ำกระชายดำ
้ค่ะ อืม ใช่ค่ะอันนี้ก็เหมาะกับจริงๆเหมาะกับทุกวัยแต่โดยเฉพาะสุภาพบุรุษเนาะก็จะช่วยทำให้ ร่างกายแข็งแรง ร่างกายแข็งแรงโดยแนะนำโดยเฉพาะผู้ชายก็แนะนำให้ดื่มนะคะเราไม่จำเป็นต้องซื้อเป็นแคปซูลก็ได้เนาะอาจจะสิ้นเปลืองเกินไปดื่มทุกวันเป็นแทนชาก็ได้ค่ะ
อืม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนางเอกของเรื่องในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระกระตุ้นภูมิคุ้มกันวิตามินซีสูงก็คือมะขามป้อมค่ะ
อืม
ประกอบอาหารทำเป็นเครื่องดื่มแล้วก็ขมิ้นชัน
ก็กินได้หลากหลายเลยนะครับก็เป็นสมุนไพรเรียกว่าช่วยป้องกันหวัดแล้วกันเนาะเป็นสมุนไพรเสริมภูมิคุ้มกันนะครับแต่บางคนบอกว่าโอ้โฮสังคมเมืองครับจะไปหาซื้อมาต้มเองไม่ทันเวลาซื้อกินดีกว่า
ใช่ ค่ะ อืม อ่า
ดีไหมครับการซื้อกิน ต้องเรียกว่าซื้อนี่ก็ต้องระมัดระวังด้วยเนาะ
ใช
ต้องเลือกนิดหนึ่ง
่ ใช่ค่ะจริงๆไม่อยากให้เต็มเองอย่างเช่นถ้าสมมติเราซื้อน้ำมะขามป้อมใช่ไหมคะมะขามป้อมวิตามินซีสูงแต่จริงๆแล้ววิตามินซีอะค่ะเขาสลายตัวได้เร็ว
อืม
แค่เขาโดนแสง เขาอาจจะบรรจุในขวดใสอะค่ะถ้าเราไปซื้อขวดใสปุ๊บเราก็ไม่รู้ว่าในกระบวนการขนส่งเนี่ยโดนแดดโดนสารแสง
ครับ
UV ไปแล้วเท่าไหร่ที่เรากินไปอาจจะได้แต่น้ำเชื่อมก็ได้
อา
อืม
เพราะฉะนั้นก็
ถ้าเราทำเองปั่นเสร็จปุ๊บ
ใช่ไหมเสียเวลานิดหนึ่งเนาะเพราะวัตถุดิบเราหาได้ง่ายแล้วเนาะเราอาจจะเสียเวลาสักนิดหนึ่งใน1วันนะครับเพื่อรับประทานอาหารที่ดีกว่ารับประทานเครื่องดื่มที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันได้จริงๆ
กินเลยเสียเวลานิดนึง อืม ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าสมัยเนี้ยมันจะมี อุปกรณ์ที่เป็น
โถปั่น
เหมือน โถปั่น
อืม
จริงๆอะค่ะโถปั่นเนาะเราแค่หั่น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 มะขามป้อมใส่เข้าไปขมิ้นชันใส่เข้าไปขิงใส่เข้าไปกดปุ่มดื่มเลยอาจจะใส่น้ำผึ้งนิดนึงให้ทานไม่ยากใช่ค่ะอันเนี้ยคือยังไม่ได้สลายไปเลย
กดปุ่ม อืม มี ทานง่ายขึ้น
แล้วเราก็สามารถดูแลตัวเองได้ง่ายๆจากที่บ้านเลยเราอาจจะสละเวลาทำตรงเนี้ยครึ่งชั่วโมงแต่เราประหยัดเวลาไปหาหมอเราอาจจะต้องแอดมิดโรงพยาบาล3-4
อืม
วันซึ่งมันแลกกันแล้วมันคุ้ม
ใช่ อาเห็นไหมครับก็เป็นอีกหนึ่งข้อคิดดีๆเนาะเราประหยัดเวลาในการเราใช้เวลาในการดูแลตัวเองนิดหน่อยเพื่อประหยัดเวลาในการต้องไปหาหมอไปนอนโรงพยาบาลหลายๆวัน
อืม ใช่ค่ะ เออ นิดหน่อย ใช่ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็อย่างที่บอกแหละครับว่าการเลือกเครื่องดื่มสมุนไพรเอามาใช้ในการเสริมภูมิคุ้มกันในช่วงเป็นหวัดอันเนี้ยสามารถทำได้นะครับแต่ว่าการเลือกรับประทานอันเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญกว่า
คุ้ม ค่ะ
นะครับหรือการปรุงสุกใหม่ๆหรือปรุงสดๆดื่มรับประทานด้วยตัวเองอันเนี้ยก็
อืม ใช่ ก็อยากให้ทำกัน
ดีกว่าการไปหาซื้อมารับประทานนะครับเพราะว่า
อืม อืม
ซื้อมารับประทานเนี่ยไม่รู้แหล่งที่มาวัตถุดิบอันที่1อันที่2น้ำตาลเยอะ
อืม
รสชาติต้องมีการปรุงแต่ง
ใช่
ไม่งั้นมันกินยากใช่ไหมครับ
บางคนอาจจะโฆษณาว่า100%เพียวเนอะแต่จริงๆเราก็คือผสมอะไรมาก็ไม่รู้
ผสม มาแล้วเราไม่รู้เลยไม่ได้มีเครื่องหมายอย.
ค่ะ
บอกไว้อย่างเงี้ยก็ต้องระมัดระวังนะครับทีนี้การใช้สมุนไพรเหล่านี้ครับเครื่องดื่มสมุนไพรกับเด็กเล็กหรือว่ากับเด็กๆหรือผู้สูงอายุสามารถทำได้ไหมครับ
ถ้าเป็นเด็กกับผู้สูงอายุเราจะเรียกว่าเป็นกลุ่มที่เรากลุ่มเปราะบางต้องดูแลเป็นพิเศษอะค่ะ ไม่แนะนำให้เด็กใช้สมุนไพรนะคะให้เขาทานอาหารที่หลากหลายครบห้าหมู่พอไข่ตับนมนมวัวนมถั่วเหลืองคุณพ่อคุณแม่ดูแลเรื่องโภชนาการปกติดีกว่าค่ะเพราะว่าสมุนไพรอะค่ะ
อืม
บางทีตับอวัยวะของเขายังไม่สามารถทำงานได้เต็มที่ในผู้สูงอายุเหมือนกันค่ะบางทีอวัยวะของเขา
เริ่มเสื่อมแล้ว
ลดประสิทธิภาพไปแล้วใช่ก็แนะนำให้กินจากอาหารปกติ ไม่ต้องเสริมผลิตภัณฑ์เสริมใดๆจะปลอดภัยกว่าใช่
เยอะเกินไปอันตรายนะครับอันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจด้วยสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางต่างๆนะครับบางทีคิดว่ากินเยอะๆดีกินน้ำยานางเข้าไป
ค่ะ อืมอาจโอโดโป
ไม่ได้นะครับอันนี้ไตก็ทำงานหนักตับก็ทำงานหนักนะครับเพราะฉะนั้นต้องกินอย่างพอเหมาะ
ทีนี้ไต ค่ะ อืม
โดยใช้หลักการโภชนะบำบัดอันนี้กินให้เป็นอาหารประจำวันและหลากหลาย
ค่ะ
ปรุงสุกใหม่มีความสดอันนี้จะดีต่อสุขภาพมากกว่า
อืม ดีต่อสุขภาพพยายามกลับไปสู่ธรรมชาติให้มากที่สุด
ก็เป็นข้อคิดดีๆเกี่ยวกับการใช้สมุนไพรต่างๆนะครับในช่วงหน้าฝนนี้ไข้หวัดก็มาบ่อยไข้หวัดใหญ่ก็มาบ่อยอีกอันนึงที่เดี๋ยวนี้ต้องเรียกว่ามีความจำเป็นมากเลยเนาะการฉีดวัคซีนด้วยเนาะ
อืม อาใช่ค่ะก็ถ้าเกิดมีเวลานะคะเดี๋ยวนี้มี สามารถเข้าถึงวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้เนอะตามโรงพยาบาลถ้าเราเป็นกลุ่มที่จำเป็นต้องฉีดก็ฉีดนะคะเพื่อป้องกันอืม
ก็จะช่วยได้ นะครับช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคไข้หวัดใหญ่นะครับแล้วก็ลดความรุนแรงด้วย
ของโรคได้ด้วย
ในกรณีที่เป็นไข้หวัดใหญ่
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้แบบฉีดเข็มเดียวอยู่ได้ตลอดไปนะต้องฉีดกระตุ้นด้วยเนาะ
อากระตุ้นด้วยค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการในการป้องกันไข้หวัดใหญ่ในช่วงหน้าฝนนะครับแล้วก็การดูแลสุขภาพในช่วงฝนตกเยอะๆนะครับกับการเสริมภูมิคุ้มกันด้วยเครื่องดื่มและสมุนไพรต่างๆนะครับท้ายนี้ครับขออนุญาตฝากโครงการดีๆจากคณะการแพทย์บูรณาการเช่นเคยครับโครงการการอบรมการควบคุมคุณภาพวัตถุดิบสมุนไพรด้วยเทคนิคชีวโมเลกุลอบรมวันที่
ค่ะ
18-19 สิงหาคม 2568 ครับอบรมออนไซต์ที่คณะการแพทย์บูรณาการราคาอบรม 15,000 บาทครับสำหรับรายการมิติสุขภาพรู้ทันสุขภาพแบบบูรณาการในสัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วครับหวังว่าเนื้อหาในรายการจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเราจะกลับกันมาพบใหม่ในสัปดาห์หน้าครับทาง FM 89.5 MHz Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตหากท่านใดมีประเด็นอยากสอบถามสามารถ inbox นะครับเข้ามาฝากคำถามได้ทางแฟนเพจและฝากติดตามรายการย้อนหลังทางแฟนเพจ Facebook FM 89.5 MHz สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรีทาง YouTube Channel RMUTT Radio และคลิปสั้นๆทาง TikTok RMUTT Radio ครับวันนี้ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วัชระดำจุติและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เภสัชกรหญิงเอมออนน้ำหอมจันทร์พร้อมด้วยทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
วิทยุราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับคณะการแพทย์บูรณาการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สนับสนุนการร่วมสร้างความเข้าใจ และรู้เท่าทันสุขภาพแบบบูรณาการ